หมดเวลารัก ตอนที่ 7/2 การกระทำย้อนแย้ง นับเป็นวันที่เย่ไหมตื่นสายมากที่สุด ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เลยก็ว่าได้ อีกอย่างของในห้องก็หมดหลายอย่าง รวมไปถึงวัตถุดิบที่ต้องนำมาทำขนมส่งลูกค้า เลยตั้งใจว่าจะออกไปซื้อของอีกห้างหนึ่ง เพราะจากที่ค้นหาดูแล้ว ห้างสรรพสินค้าที่อยู่ใกล้ๆคอนโดนั้น เหมือนจะไม่มีวางขาย เขมราช ผมทำอะไรให้คุณไม่สบายใจหรือเปล่าครับ ข้อความไลน์ที่เด้งขึ้นมานั้น เขมราชเป็นคนส่งมาให้ ทำเอาหญิงสาวเลิกคิ้วขึ้น หรืออาจจะเป็นเรื่องเมื่อคืน เย่ไหมรู้สึกผิดเล็กน้อย ที่ไม่อาจควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีพอ ตั้งแต่ที่นกรปรากฏตัวนั้น เธอรู้ดีว่าตัวเองเงียบลงอย่างชัดเจน นกรและเขมราชจึงเป็นฝ่ายผูกขาดบทสนทนาบนโต๊ะ ส่วนเธอนั้นก็ถามคำตอบคำ เพราะว่าใจอยากลุกหนีไปให้พ้นๆ แต่ก็ไม่อยากเสียมารยาทกับเขมราช ใหม่ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ ผมจำได้ว่า วันนี้ใหม่จะต้องไปซื้อของ ใช่หรือเปล่าครับ ผมแวะมาทำธุระที่บ้านเพิ่งเสร็จน่ะ ไปกินข้าวเป็นเพื่อนผมหน่อยได้ไหม เสร็จแล้วจะได้ไปส่งใหม่ที่ห้างสรรพสินค้าด้วยเลย ริมฝีปากบางยิ้มกว้าง ก่อนจะส่ายหน้าเบาๆ ในส่วนของเขมราชนั้น เขาค่อนข้างที่จะชัดเจน จนบางทียายไหมก็ไม่กล้าขยับตัวทำอะไรมากนัก แต่ในเมื่อเลือกที่จะเดินหน้าแล้ว ก็ไม่อยากจมอยู่กับอดีตอีกต่อไป ไหมรออยู่หน้าคอนโดก็แล้วกันค่ะ ครับผม ตอนแรกเธอคิดว่าชายหนุ่มนั้นคงกำลังขับรถตรงมายังคอนโด แต่พอลงมาแล้ว กลับพบว่าเขมราชนั่งรออยู่ในส่วนของล็อบบี้อยู่ก่อนแล้ว ระหว่างทางแทบไม่ได้คุยกัน เพราะว่าชายหนุ่มมีสายเรียกเข้าแทบจะตลอดเวลา ฟังดูแล้วคล้ายกับว่าเขมราชนั้นมีงานชุกตัวพอสมควร จนยายไหมแอบคิดว่าทำไมเขายังมีเวลาว่างมาทำคะแนนกับเธอนะ กระทั่งรถยนต์เลี้ยวเข้ามาจอดในร้านสเต็กชื่อดัง โดยที่เขมราชให้เหตุผลว่ามันอยู่ใกล้ๆ กับห้างสรรพสินค้าที่เธอนั้นจะต้องไปซื้อของ จะได้ไม่ต้องวนไปวนมา บรรยากาศภายในร้านให้ความรู้สึกเหมือนมาดินเนอร์ช่วงเย็น ทั้งที่ตอนนี้เพิ่งจะเที่ยง เขมราชรับหน้าที่สั่งอาหารก่อนที่พนักงานจะรับออเดอร์ และค่อมศีรษะเดินออกไป ถ้าไหมไม่ได้อยู่ห้อง คุณเขมจะทำยังไงคะเนี่ย เย่ไหมมั่นใจว่าเขารออยู่ข้างล่างคอนโดของเธอก่อนแล้ว ถึงส่งข้อความมาหากัน ผมก็คงจะต้องซื้อข้าวเหนียวไก่ทอดหิ้วไปกินที่ออฟฟิศเหงาๆนะครับ คำตอบของเขานั้นทำเอาคนตัวเล็กเผลอหลุดขำออกมา เขมราชเองก็พลอยลอบยิ้มไปด้วย แต่ดูเหมือนว่าโชคจะยังเข้าข้างนะครับ ที่ไหมยังไม่ออกไปไหนก่อน ถ้าช้าอีก10 นาทีก็ไม่แน่นะคะ เย่ไหมว่ายิ้มยิ้ม ไม่เป็นไรครับ เสียงทุ้มเอ่ยขึ้น จะช้าหรือเร็วมันก็ไม่สำคัญ แค่ไหมตอบตกลงผมก็พร้อมที่จะรอ ดวงตากลมโตเลื่อนกลับไปมองทางตรงหน้าเมื่อประสานเข้ากับแววตาอบอุ่นที่ชายหนุ่มนั้นตั้งใจส่งมาให้เมื่อครู่ ประโยคเมื่อครู่นั้นมันแฝงไปด้วยความหมายบางอย่าง จนทำให้ก้อนเนื้อข้างในทำงานได้ผิดปกติ หิวจังเลยค่ะ เยใหม่ว่าเสียงแผ่วทำทีเป็นเสมองไปทางอื่นอย่างแยบยล เขมราชไม่คิดสานต่อคำพูดแต่อย่างใด มุมปากอยากยกยิ้มขึ้นรับรู้ถึงการที่หญิงสาวพยายามเบี่ยงเบน แต่มันก็ดูเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะว่าสีซับเลือดที่ปรากฏอยู่บนแก้มใสนั้นถือเป็นหลักฐานที่ชัดเจน อย่างน้อยกำแพงหัวใจของเธอก็เริ่มที่จะสั่นคลอน นั่งรออาหารสักพัก สเต็กจานใหญ่ก็ถูกนำมาเสิร์ฟที่โต๊ะ เรื่องน่าเอ็นดูเกิดขึ้นเมื่อเสียงน้ำย่อยของยายไหมนั้นทำงานจนหญิงสาวต้องรีบขอโทษขอโพย แต่ทว่ามันกลับดูน่ารักในสายตาของคนมองเหลือเกิน รอก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ เขมราชว่ายิ้มยิ้มก่อนที่จะพูดต่อเมื่อคนตัวเล็กเม้มปากเข้าหากันแน่น ไม่ใช่เรื่องน่าอายสักหน่อย ท้องผมก็ร้องเหมือนกัน แต่ไหมอาจจะไม่ได้ยินก็ได้ หญิงสาวย่นหน้าอย่างอ่อนใจ เขมราชมักจะมีคำพูดที่ทำให้เธอนั้นผ่อนคลายได้เสมอ ดวงตาดำขลับจดจ้องสิ่งที่ชายหนุ่มกำลังทำแล้วก็เริ่มเอะใจ นี่คุณเขมคงไม่ได้ทำให้ไหมใช่ไหมคะ ไม่ต้องนะคะ รีบห้ามคนตัวโตเอาไว้ทั้งคำพูดและมือของตัวเอง แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่รับฟังเธอด้วยซ้ำไป ไม่ทันแล้ว เนื้อสเต็กที่ถูกหั่นแบบพอดีคำเสิร์ฟตรงหน้าเย่ไหม ลองดูครับ ร้านนี้เด็ดซอสที่หมักเนื้อน่ะ ผมการันตีได้เลย ราวกับว่ามีภาพทับซ้อนขึ้นมาจนต้องรีบสลัดให้หลุดออกไป เย่ไหมส่งยิ้มให้กับคนตรงหน้า แวบหนึ่งภาพในอดีตแล่นกลับเข้ามาอีกครั้ง น้องไหมกินน้อยเกินไปพี่ก็เลยต้องหั่นให้ ก็ไหมอิ่มแล้วนี่คะ อาปากเร็วเดี๋ยวพี่ป้อน ไม่ควรเลยจริงๆการที่ความทรงจำในอดีตที่เกี่ยวกับผู้ชายคนนั้นวิ่งเข้ามาในสมองถือเป็นเรื่องที่ผิดมหันต์ เหมือนว่าตอนนี้เธอกำลังเอารัดเอาเปรียบเขมราชได้อย่างน่าเกลียดเหลือเกิน ไม่โอเคเหรอครับ คือว่าไหมกำลังซึมซับรสชาติอยู่นะคะ เย่ไหมส่งยิ้มให้กับคนที่เฝ้ารอคำตอบ ที่จริงตอนแรกเธอคิดว่าไม่จำเป็นที่จะต้องบอกเขมราชเกี่ยวกับการที่ตัวเองนั้นคบหากับนกรมาก่อน แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนอะไรหลายๆอย่างมันจะเปลี่ยนไป เขมราชเลือกที่จะแสดงความรู้สึกกับเธออย่างเปิดเผย หนำซ้ำตัวเธอเองก็ยอมหยิบยื่นไมตรีให้กับชายหนุ่มเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเธอก็ควรจะบอกความจริงกับเขา จู่ๆดวงตาคู่กลมกลับหม่นแสงลง จนเขมราชนั้นทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าขยับเข้าใกล้เธอมากขึ้น แต่ไม่กี่นาทีต่อมากลับมีกำแพงอีกชั้นกันเอาไว้จนเขานั้นต้องรักษาระยะห่างเพื่อความสบายใจของหญิงสาว เขมราชปล่อยให้บรรยากาศอบอวลไปด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด เขาไม่มีสิทธิ์ไปคาดคั้นอีกฝ่ายเพราะว่าเคารพในสิทธิ์ของเธอเหมือนกัน จนกระทั่งดูเหมือนอาหารมื้อนี้กำลังจะจบลง เย่ไหมจึงเริ่มเปิดประเด็นขึ้นมา คือว่าไหม มีเรื่องจะบอกคุณเขมนะคะ ครับ ผมรู้ว่าไหมจะพูดเรื่องอะไร ชายหนุ่มพยักหน้าแล้วส่งยิ้มให้กับเจ้าของร่างบาง แล้วผมก็พร้อมที่จะรับฟัง ไหมสามารถระบายกับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับ กับคนอื่นแล้วยายไหมไม่รู้ว่าเขมราชปฏิบัติตนกับคนเหล่านั้นอย่างไร แต่กับเธอแล้วเขาเป็นคนที่ดีคนหนึ่ง ดีจนเธอนั้นไม่สามารถเป็นคนที่เห็นแก่ตัวได้ เพราะว่าเธอรู้ดีว่าการล้อเล่นกับความรู้สึกของคนอื่นมันเจ็บปวดยิ่งกว่าอะไร ไหมคบกับเขามา4 ปีค่ะ แต่ว่ามันเป็น4 ปีที่เป็นความลับ เพราะว่าเขาไม่อยากให้ครอบครัวของเรารู้ การที่ต้องหยิบเรื่องราวในอดีตขึ้นมาพูด มันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเท่าไหร่นัก เมื่อใดที่ไปสะกิดสิ่งนั้น มันก็ไม่ต่างจากการราดน้ำเกลือบนแผล จะต่างจากตอนแรกก็ตรงที่มันไม่ใช่แผลสด ทำไมครับ เขาบอกกับไหมว่ายังไม่พร้อมที่จะสร้างครอบครัวนะคะ ริมฝีปากบางเหยียดยิ้มกับความจริงเหล่านั้น อย่างที่บอกค่ะ ว่าครอบครัวของเรารู้จักกัน แล้วก็ค่อนข้างที่จะสนิทกันด้วย ถ้าผู้ใหญ่รู้ก็คงจะเลี่ยงยาก คนรับฟังถึงกับขมวดคิ้วเข้าหากัน ซุ้มเสียงที่เปล่งผ่านริมฝีปากนั้นบ่งบอกถึงความไม่เห็นด้วย แต่การที่เขาทำแบบนั้น ผมมองว่ามันคือการไม่ให้เกียรติคุณ ใช่ มันเป็นอย่างที่เขมราชพูดมา แต่ที่น่าละอายใจยิ่งกว่า ก็คือเธอไม่ให้เกียรติตัวเองด้วยเหมือนกัน ตอนนั้น ไหมยอมเขาทุกอย่างเลยล่ะค่ะ เพราะว่าไหมรักเขามาก ความรักที่เธอฟูมฟักมาหลายปี แต่กลับถูกทำลายด้วยมือของเขาคนนั้น ไหมก็แค่ อยากประคองความรักนั้นไว้นานๆ แล้วไหมมีความสุขหรือเปล่า เขมราชสัมผัสได้ถึงความเศร้าที่แผ่ซ่านออกมาจากคนตัวเล็ก ซึ่งมันทำให้เขานั้นกระอักกระอ่วนในความรู้สึกพอสมควร เพราะการที่ยายไหมยังมีความเสียใจ ก็เท่ากับว่าลึกๆลงไปแล้ว คนเก่าคนนั้นยังส่งผลต่อหญิงสาวอยู่เหมือนกัน เรียกได้ว่าเป็นความสุขรายล้อมไปด้วยความระแวงดีกว่าค่ะ เพราะว่าเขาทำงานที่กรุงเทพ เดือนหนึ่งถึงจะกลับบ้านสักครั้ง หรือไม่ก็สองครั้ง กลับมาทีนอกจากเราสองคนจะนัดเจอกันแล้ว เขาก็ยังมีไปสังสรรค์กับเพื่อนๆ มีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ในวันวานนั้น ถือว่าเป็นการเจอหน้ากันที่เต็มไปด้วยความหมาย แต่ยายใหม่ไม่แน่ใจว่า มันมีความหมายสำหรับเธอเพียงแค่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า ไหมระแวงเพื่อนผู้หญิงของเขาเหรอครับ คนเรามันมีเซนส์นะคะคุณเขม พูดไปก็เผลอบีบมือตัวเองไปด้วย ไหมไม่รู้หรอกค่ะ ว่าพวกเขาเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆหรือเปล่า แต่ไหมรับรู้ได้ถึงการพยายามมีตัวตนของอีกฝ่าย กลิ่นน้ำหอมที่ติดเสื้อผ้า เครื่องประดับชิ้นเล็กๆ ที่แกล้งลืมเอาไว้ในรถ ไม่ใช่ว่าเธอไม่เคยพูด แต่ทุกครั้งเขามักจะให้คำตอบกลับมาว่า ไม่มีอะไร เธอแค่คิดมากเกินไป ไหมได้บอกเขาหรือเปล่าครับ บอกค่ะ แต่เขาก็ยืนยันว่ามันไม่มีอะไร ไหมคิดมากไปเอง เหมือนคนหูหนวกตาบอด ต่อให้ใบหม่อนจะเตือน แต่เธอก็ยังเลือกที่จะเชื่ออดีตคนรัก ในตอนนั้น ไหมก็ยังเชื่อเขานะคะ เพราะว่ารักคำเดียว การที่ความสัมพันธ์ดำเนินมาถึง4 ปี ณกรย่อมรู้ถึงจุดอ่อนของเธอเป็นอย่างดีเหมือนกัน เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เหลือร้าย เวลาที่จับจุดได้ว่า อารมณ์ของเธอนั้นไม่ได้อยู่ในโหมดปกติ เขาจะมีทีท่าที่ผ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด กลายเป็นเธอเองที่เป็นฝ่ายแพ้ทางเขาอยู่ร่ำไป ไหมโง่มากเลยใช่หรือเปล่าคะคุณเขม เย่ไหมได้แต่แค่ยิ้ม เผลอยกมือลูบอกตัวเอง เมื่อมันรู้สึกเจ็บหน่วงขึ้นมาดื้อๆ เขมราชส่ายหน้าอย่างช้าๆ เพราะไม่เห็นด้วยกับถ้อยคำที่หญิงสาวตำหนิตัวเอง บางทีเรื่องของหัวใจมันก็ไม่มีเหตุผล มีใครบ้างที่ไม่เคยโง่เรื่องความรัก ชายหนุ่มเอื้อมมือมาวางทาบทับที่หลังมือเล็กๆของเย่ไหม เป็นการให้กำลังใจไกลๆ ก่อนที่จะดึงมือตัวเองกลับมาที่เดิม ความรักมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับ ผมเข้าใจ คุณเขมเก่งในเรื่องให้กำลังใจคนอื่นมากๆเลยนะคะ ผมปลอบคนไม่ค่อยเก่งแต่เพราะเป็นคุณผมถึงต้องพูด เขมราชสบตากับหญิงสาว เรื่องที่เพิ่งรับรู้นั้นผลักดันให้เขาอยากมีโอกาสได้ปกป้องเธอมากกว่านี้ ไหมน่ะ เหมาะกับรอยยิ้มมากกว่าแววตาเศร้าๆนะครับ ยังไม่ต้องเปิดรับเขาเข้าไปทั้งหมดหัวใจ แค่อยากให้คนเก่าในใจของเธอนั้นค่อยๆเลือนหายไปก็พอแล้ว แล้วทำไม ถึงตัดสินใจเลิกกับเขาเหรอครับ มันเป็นปัญหาเรื้อรังนะคะ ตอนแรกไหมทนได้เพราะคำว่ารัก แต่นานวันเข้า ไหมก็เริ่มรู้สึกว่า ทำไมเหมือนมีแค่ไหมคนเดียวที่พยายามประคับประคองความรักของเรา ในขณะที่ไหมยอมอดทนทุกอย่าง แต่เขาน่ะกลับละเลยความรู้สึกของไหมตลอดเวลา เขามองว่าสิ่งที่ไหมเรียกร้อง มันเป็นเรื่องงี่เง่า ไหมไม่รู้เลยว่าตัวเองอยู่ลำดับไหนในความสำคัญชีวิตของเขา บางครั้งเขาก็ทำให้ไหมคิดว่า ตัวเองไม่มีความสำคัญสำหรับเขาเลย เหมือนเป็นของตายที่คิดจะกลับมาเอาใจเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะตั้งแต่คบกันมาไหมไม่เคยโกรธเขาจริงจังเลยสักครั้ง ชายหนุ่มได้แต่รับฟังด้วยท่าทีที่นิ่งสงบ ในวันที่ไหมเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ เขายังคิดว่าไหมก็แค่งอนเหมือนครั้งก่อนๆ บางทีคนเราก็ต้องเจ็บให้ถึงสุดขีดก่อนถึงจะตาสว่างแล้วตัดใจเดินออกมาได้ แต่สิ่งที่ไหมเจ็บมากที่สุดก็คือ เขาบอกกับไหมว่า ถ้าไหมหมดแรงก็แค่ปล่อยมือจากเขาไป ทางน้ำเสียงและสายตาของนกรในตอนนั้น ยายไหมจดจำได้ดียิ่งกว่าอะไร เขาอาจจะไม่รู้มั้งคะ ว่าคำพูดและการกระทำของเขานั้น มันสร้างรอยร้าวในหัวใจของไหมมาเรื่อยๆคนพูดว่าเสียงกลั้วหัวเราะแต่เต็มไปด้วยความขมขื่น วันนี้เขาบอกให้ไหมปล่อยมือ แต่พรุ่งนี้เขากลับมาง้อ ทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สิ่งที่เสียไปแล้วก็คือหัวใจที่มันแตกสลายไป เพราะแบบนั้นความเสียใจถึงแทรกซึมเข้ามาในความรู้สึกอีกครั้งหลังจากที่นกรแสดงเจตนารมณ์ว่าอยากกลับมาคืนดีด้วย จนวันหนึ่งที่มันพังจนไม่เหลือชิ้นดี เขาเดินมาบอกว่า ขอโทษ อยากให้เรากลับไปเริ่มต้นกันใหม่ นกรยังคงทำเหมือนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องเล็กๆซึ่งความจริงแล้วการกระทำของเขามันเป็นสิ่งที่โคตรจะเห็นแก่ตัวเลย เขมราชอยากปลอบคนตัวเล็กได้ดีกว่านี้ เขาไม่ชอบเวลาที่ดวงตาคู่กลมเต็มไปด้วยความโศกเศร้า นอกจากความรักที่ยายไหมอาจจะหลงเหลือเพียงแค่เศษเสี้ยว สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับเขานั้น อาจจะเป็นความผูกพัน ผมขอถามได้หรือเปล่าครับ เขมราชลองอย่างเชิง และหญิงสาวก็พยักหน้าเป็นอันตกลง ผมอยากรู้ว่า ไหมยังรักเขาอยู่หรือเปล่า ยายไหมนั่งนิ่งไปชั่วขณะ ไม่ได้อึ้งกับคำถามเท่าไหร่นัก เพราะสิ่งนี้เธอถามตัวเองเป็นรอบที่ร้อยแล้วกระมัง ไหมก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่รู้สึกในตอนนี้มันเรียกว่าอะไร แต่ไหมรู้แค่ว่าจะไม่มีวันกลับไปหาเขาแน่นอน ช่วงเวลานั้นเธอเจ็บปวดจนไม่สามารถบรรยายความรู้สึกออกมาได้ จนต้องระบายผ่านทางม่านน้ำตา ราวกับคนอ่อนแอที่สิ้นไร้หนทาง ไหมนอกเรื่องไปเยอะเลยค่ะ เย่ไหมสูดลมหายใจเข้าปอดลึก ก่อนที่จะระบายยิ้มออกมา ดูเหมือนเธอจะปลดปล่อยความอัดอั้นมาเยอะเกินไป ที่จริง ไหมจะบอกคุณเขมว่า เขา ผมว่าผมพอจะเดาออกว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร นี่เขารู้เหรอ อาการมันแสดงออกค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ เขาเห็นความรู้สึกบางอย่างซุกซ่อนในแววตาของมัน มันเคยบอกผมนะ ว่าตัวเองมีแฟนแล้ว ตอนนั้นผมก็ยังแซวๆให้พามารู้จักอยู่เลย หญิงสาวได้แต่ยิ้ม แต่ความจริงแล้วเธอแทบไม่รู้จักคนรอบตัวของนกรด้วยซ้ำไป ยกเว้นพี่รัฐที่รู้จักกันมาก่อนแล้ว ผมอยากให้ไหมรู้เอาไว้ ผมไม่ถือกับเรื่องพวกนี้ มันเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับเขามาก แล้วผมก็คิดว่า ไอ้มาร์ทมันน่าจะแฟร์พอ ในการสู้กันแบบลูกผู้ชาย ไหมไม่อยากเอาเปรียบคุณเขมค่ะ ผมยังยืนยันคำเดิมครับ ผมรอได้ ต่อให้ในอนาคตอาจจะสมหวังหรือไม่ก็ตาม แต่อย่างน้อย ผมก็ยังได้พยายามเต็มที่แล้ว ผลสุดท้ายจะเป็นยังไงก็ช่างมัน หลังจากที่เปิดอกคุยกับเขมราชในเรื่องของนกรแล้ว ยอมรับว่าเธอค่อนข้างโล่งใจ ไม่ใช่เพราะว่าชายหนุ่มยังยืนยันคำตอบเดิม แต่เป็นเพราะว่าเธอก็ชัดเจนในความรู้สึกของตัวเอง เหมือนกับว่าอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับให้ใครเข้ามาจนเต็มหัวใจ ผมรอได้ อย่าคิดมากเลยนะ เขมราชยังบอกอีกว่า ความรักไม่ใช่ความรู้สึกของคนใดคนหนึ่ง เขายินดีที่จะรอ จนกว่าเธอนั้นจะแน่ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวใจ การที่ผมรอคำตอบจากไหม มันก็ยังดีกว่า การที่คุณสงสารผม จนยอมตกลงคบกับผมยังไงล่ะครับ แบบนั้นน่ะ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากกว่านะ ชายหนุ่มขับรถมาส่งเธอที่ห้าง แถมยังเอ่ยปากชวนไปรับน้องสาวที่กำลังเดินทางกลับมาในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเธอก็ยังไม่ได้ให้คำตอบแต่อย่างใด เพราะไม่แน่ใจว่าจะว่างตรงกับชายหนุ่มหรือเปล่า แต่แวบหนึ่ง เย่ไหมเกิดความอบอุ่นเล็กๆข้างในหัวใจ เมื่อเขานั้นต้องการแนะนำให้เธอรู้จักกับคนในครอบครัว เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยได้รับจากนกร แม้แต่ครั้งเดียวเลยสักครั้ง เย่ไหมจึงใช้เวลาทั้งวันในการจับจ่ายใช้สอย เพราะว่าวันนี้ไม่มีธุระต่อที่ไหนจึงไม่ต้องรีบร้อนอะไรมาก รู้ตัวอีกที พระอาทิตย์ก็ใกล้จะลาลับขอบฟ้าไปเสียแล้วห้างสรรพสินค้าที่เธอมาซื้อของนั้นรถไฟฟ้ายังคงมาไม่ถึง ดังนั้นจึงต้องเรียกใช้บริการรถแท็กซี่เพื่อที่จะกลับคอนโด ครั้นจะหอบหิ้วของขึ้นรถเมล์ก็คงจะพรุงพรังจนเกินไป อีกอย่างกลัวว่าจะนั่งผิดสายจนหลงไปไหนที่สุดมันคงจะยุ่งยากน่าดูเหมือนกันระหว่างอยู่บนรถเยไหมแอบถ่ายรูปป้ายทะเบียนเอาไว้แล้วส่งข้อไลน์อัสดาตามความคุ้นชิน ไม่รู้ว่าป่านนี้เพื่อนเป็นยังไงบ้างเห็นว่ารอบนี้เป็นลูกค้ากระเป๋าหนักอาจจะต้องอยู่แก้งานจนกว่าทางนั้นจะพอใจและถึงจะกลับได้ เธอยังไม่ได้เล่าเรื่องที่นกรอยู่คอนโดเดียวกับตัวเองให้เพื่อนฟัง อันที่จริงก็ไม่ได้บอกใครเลยสักคน คงมีแต่เขมราชที่รู้ว่านกรย้ายมาอยู่ที่เดียวกับเธอ อาจเพราะว่าเรื่องนี้หรือเปล่าที่ทำให้เขาระแคะระคาย จนรู้ว่าอดีตคนรักของเธอนั้นก็คือนกร เย่ไหมผ่อนลมหายใจออกอย่างหนักหน่วง ตั้งแต่นกรกลับเข้ามาวนเวียนอยู่ในชีวิต ดูเหมือนทั้งสมองและหัวใจของเธอนั้นจะทำงานหนักไม่เว้นแต่ละวัน ดวงตาดำขลับมองออกนอกหน้าต่าง หวังว่าวิวทางด้านนอกจะช่วยทำให้สบายใจขึ้นมาบ้าง แต่กลับต้องขมวดคิ้วเข้าหากัน เมื่อเส้นทางนั้นดูไม่คุ้นตาเท่าไหร่ เหมือนจะเป็นตรอกซอกซอยที่ใช้เป็นทางลัดมากกว่า ริมฝีปากบางเมมเข้าหากันแน่นเมื่อไม่ไว้วางใจกับสถานการณ์ในตอนนี้เท่าไหร่นัก เย่ไหมตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา คิดว่าตอนนี้ควรจะโทรหาใครสักคน อย่างน้อยปลายสายก็ยังรับรู้ความเป็นไปของเธอทว่ารถที่ตอนแรกวิ่งอยู่ดีๆกลับจอดลง สัญชาตญาณร้องบอกให้เธอนั้นรีบหนีเอาตัวรอดโดยพลัน แต่ยังไม่ทันที่จะกดตัวปลดล็อก ลุงคนขับกลับคว้าข้อมือเธอเอาไว้ และสิ่งที่ประจักษ์อยู่ในสายตาของยายไหมก็ทำให้เธอนั้นสงบนิ่งลง ในมือของคนขับแท็กซี่ก็คือมีด คุณลุงคะ อย่าทำอะไรหนูเลยนะคะ หญิงสาวพยายามประคองสติตัวเองเอาไว้ ในนี้มีกระเป๋าเงินค่ะบัตรเครดิตก็อยู่ในนั้น ใส่โทรศัพท์มาด้วยอย่าตุกติก คนร้ายบอกเสียงเข้ม ซึ่งยายไหมรีบทำตามโยนกระเป๋าผ้าไปยังเบาะด้านหน้าคนขับ อย่างน้อยก็ทำให้คนร้ายสนใจผ่อนแรงที่กุมมือเธออยู่ในตอนนี้ ลุงไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอกนะหนู แต่มันจนปัญญาจริงๆมันบอกเสียงกลั้วหัวเราะ แววตาที่จับจ้องกันนั้นมันน่าสะอิดสะเอียนยิ่งกว่าอะไร จังหวะช่วงที่มันวางมีดลง แล้วล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าผ้า เจ้าของร่างบาง ค่อยๆขยับตัวไปชิดริมประตูอย่างเงียบเชียบ เอื้อมมือไปยังปุ่มปลดล็อก จากนั้นเยไหมรีบสะบัดข้อมือจากการเกาะกุม เปิดประตูได้ เธอรีบวิ่งหนีสุดชีวิต แต่ด้วยความรีบกลับทำให้สะดุดล้มจนเจ็บตัว กระนั้นก็กัดฟันวิ่งต่อ และหันกลับไปมองก็พบว่าไม่มีรถแท็กซี่ที่จอดอยู่ตรงนั้นแล้ว เย่ไหมถึงกับเข่าอ่อนทรุดตัวลงกับพื้น ขอบตาร้อนเผาแต่ก็กัดปากรีบยืน เมื่อเห็นแสงไฟจากรถมอเตอร์ไซค์ราวๆ 2-3 คันได้ นี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้มันรีบขับรถออกไป เพราะว่ามีคนผ่านมาทางนี้พอดี เธอขอความช่วยเหลือจากคุณป้ากับลูกสาวที่กำลังจะกลับบ้านพอดี โดยที่คนเป็นลูกบอกว่าที่จริงแล้ว ถนนเส้นนี้สามารถลัดเลาะไปยังซอยอื่นได้ แล้วก็ออกไปยังถนนใหญ่ แต่ส่วนมากไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่ เพราะไฟทางมันเสียหลายจุด ตกกลางคืนก็เลยดูไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นัก นี่ถ้าไม่มีคนอื่นขับตามมาด้วย พี่ก็ไม่มาเส้นนี้หรอกนะ น่ากลัวจะตายไป ว่าแต่จะไม่ให้พี่ไปส่งที่สถานีตำรวจเหรอน้อง หนูขอยืมโทรศัพท์พี่โทรหาเพื่อนหน่อยได้ไหมคะ จะโทรบอกคนที่บ้านก็ไม่ได้ ครั้นจะบอกอัสดา เพื่อนก็ทำงานอยู่ต่างจังหวัด มีหนึ่งเบอร์ที่เธอนั้นพอจะจำได้ แต่ทว่ามือของเธอนั้นกลับควานหาเจออะไรบางอย่างในกระเป๋าเสื้อคลุม เหมือนจะเป็นนามบัตรของใครสักคน และเมื่อเพ่งมองอ่านดีๆ ก็พบว่าเป็นสิ่งที่เขมราชเคยให้เอาไว้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับหมดเวลารักตอนที่ 7/2 เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนชอบกันหรือเปล่าคะ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าในที่สุดนางเอกก็เปิดปากบอกแล้วนะคะว่าคนรักเก่าของตัวเองนั้นคือใคร แต่คุณเขมราชเนี่ยก็เดาถูกซะแล้วนะคะว่าตามาร์ทก็คือแฟนเก่าของนางเอกนั่นเอง ส่วนที่หายไปหลายวันอันนี้ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะคะ ยังไงก็จะพยายามมาต่อตอนต่อไปให้ทุกคนได้ฟังกันเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ส่วนตอนนี้ถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไป หรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางคนอ่านแล้วก็ทางนักเขียนเยอะๆเลยนะคะทุกคน เราอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะคะ ใครที่สงสัยอะไรก็สามารถถามเข้ามาได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องเราอีกหนึ่งช่องด้วยนะคะ ลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกคน ส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามด้วยนะคะ ยังไงก็เจอกันตอนหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็การรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ